สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน และเชิญชวนเข้าสู่งาน TCU International Conference ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี คศ สองพันยี่สิบสอง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในการเข้าร่วมประชุมวิชาการ ท่านสามารถเข้าร่วมประชุมได้ทาง Zoom Facebook Live หรือจะเดินเข้าร่วมงานแบบ Metaverse ก็ได้ ท่านจะได้พบกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศมากมาย ที่จะมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ นับเป็นประสบการณ์และความรู้ใหม่ เพื่อนำไปพัฒนาการทำงานของทุกท่านได้อย่างแน่นอน และอย่าลืมตอนบ่ายมาพบกับผมและก็ทีมของพวกเราในหัวข้อ Oculus Tool for Metaverse Education Let's Spread, Share, Learn and Open Up the Vision of Metaverse for Education Together โปรดอย่าพลาดมานั่งคุยกับเราแบบ Metaverse หรือจะแบบไหนก็แล้วแต่เราอยากเจอรออยู่นะครับโอ้แอบกระซิบรหัสลับของเราคือ สองสองสองสามสี่ ความหมายก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นี้ห้องประชุมย่อยที่สอง เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงจะรออยู่นะครับ